ในห้องสไลด์ไหมลูก
อืม อันนี้ปล่อย
เดี๋ยวไปดูตอนเอาออกมาทีเดียว
บวมมานานไหม ได้เลยค่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กดูดู YouTube อยู่ครับ
เหรอคะ น้องดูด้วยไหมคะ
อืม
ไม่เจ็บถึงนี่ถูกไหมคะ อ่า เองตัดแล้วนะจ๊ะ ดูบ้านและสวนไปเผื่อเราอยากได้สักหลังเนาะ นิดนึงนะคะ ขออนุญาตตัดทั้งหมดที่เป็นหนองด้วย ในคลิปอาจจะเอ๊ะตัดทำไมตัดเอียงตัดเบี่ยง ตัดที่เป็นหนองตัดทั้งหมดนะคะ เราจะดูแลง่ายขึ้น ทำไมบางทีมันมีกลิ่นนะคะ คุณแม่จ๋า
ค่ะ
เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
เสร็จแล้วจ้ะ
หรอ
จริงๆจ้ะ ออกมาแล้ว
ดูสิ
เจ็บ
ไม่เจ็บเลย <laughs> มันรู้สึกนิดเดียวเอง
ไม่เจ็บเลยขอ มันรู้สึกว่ามีอุปกรณ์เข้าไปเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อุ้ยทำไมเสร็จเร็ว
ข้างนี้เป็นไง
นี่เลยจ้ะพ่อจ๋า
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราคือเรากลัวไปก่อนละอย่าอย่าดมเตรียมขึ้นมาดมปึ๊บ
คือใช่ ใช่ค่ะแบบ อุ้ยฉันจะต้องแบบว่า
ฉันจะร้องไหมนะ
คือใช่มากๆเลย
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
โล่งแล้วใช่ไหมคะ
อู้ใช่ค่ะ
อ่า ขอบพระคุณมากๆเลย ไม่เสียเที่ยวที่มาจากน้ำพองแล้วเนาะ
ขอบคุณมาก
อืม
อืมฟาร่าจ้ะ
<laughs> ถ้าให้อิงไปทำเหมือนพี่คุณพี่ก็อิงก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนอย่างที่คิดเลย
อืม จิตเราปรุงแต่งไปแล้วล่ะ จิตเราปรุงแต่งไว้ก่อนนะแต่แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่เคสด้วยค่ะ บางเคสก็เจ็บ บางเคสก็ไม่เจ็บ จะช่างจะพยายามทำให้ลูกค้าเจ็บน้อยที่สุด ไม่ได้อยากให้ลูกค้าเจ็บเลยค่ะ หรือถ้าจำเป็นจะต้องเจ็บ จะทำให้เจ็บไวที่สุด ตัดเล็บ ตัดตรงๆนะจ๊ะ
อ๋อให้ตัดตรง่
ใช ค่ะ
ที่
อันนี้
แบบ
อย่างที่บอกที่อิงตัดเอียงให้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นหนองมา
หายไม่ซีเรียสเลยค่ะ
<laughs> เวลาเราดูแลมันจะง่ายขึ้น ดูแลคนอื่นเยอะแล้วที่โรงพยาบาล เพราะฉะนั้นอิงดูแลให้ตรงนี้ ตัดแล้วสบายทุกครั้งนะคะ เก็บมุมเก็บเหลี่ยมทั้งหมด อืม ไม่มีแผลนะจ๊ะพี่จ๋า อยู่วอร์ดอะไรคะ
อยู่ฉุกเฉินค่ะ
อยู่ อี อาร์ อืม
โดนทุบพอสมควร
อ๋อ แสบไหมคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ยาฆ่าเชื้อนะคะฆ่าเชื้อให้ ไม่แต่มันไม่มีแผลป้องกันไว้ก่อนฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยขอบคุณน้องปิมมากๆ